เคยสงสัยไหม ยาง pirelli และยาง IRC แตกต่างกันยังไง มาดูกัน ไป ถ้าจะพูดถึงยางยอดนิยมของ XMAX Forza คงหนีไม่พ้นยาง 2 แบรนด์นี้ pirelli และยาง IRC หลายคนอาจเลือกไม่ถูกว่าจะใช้ยางแบรนด์ไหนดี TBT Moto มีคำตอบให้ครับ pirelli จุดเด่นคือสุดยอดยางสัญชาติอิตาลี ความปลอดภัยระดับโลก พร้อมเทคโนโลยีเฉพาะทางของ Pirelli มั่นใจได้เลยใช้แบรนด์นี้ มีรุ่นยอดนิยม เช่น Angel Scooter ส่วนยาง IRC จุดเด่นคือยางที่ทุกคนราคาจับต้องได้ แข็งแรงทนทานไม่เป็นสองรองใครสัญชาติไทยญี่ปุ่น เหมาะกับถนนในประเทศไทย มีรุ่นยอดนิยมอย่างเช่น IZSS ส่วนข้อเปรียบเทียบของยาง 2 แบรนด์นี้ อยู่ที่ราคาและความชื่นชอบของผู้ใช้ ใครที่อยากสัมผัสเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับโลกแนะนำเลย pirelli ส่วนใครที่เน้นการใช้งานแนะนำยาง IRC หรือถ้าเลือกไม่ถูกแวะมาที่นี่ มาดมมาจับมาสัมผัส ฝากร้าน TBT Moto ดอนเมืองสงประภา พนักงานไม่ฮาโทรหาทอม